สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 15 มกราคม 2564 เป็นศักราชใหม่นะคะอาจารย์ถือโอกาสอวยพรให้ชาวธาตุน้ำและท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังช่องกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจหวังทุกประการนะคะ ค่ะอาจารย์ขอเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้ชาวธาตุน้ำคนมีคู่คนไม่โสด ว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ความคิดความรู้สึกของท่านเป็นยังไงอยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำคุณได้ไพ่10เหรียญ คุณได้ไพ่9ไม้เท้าคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune หมายเลข12ใบเลยเนาะ แล้วคุณก็ได้ไพ่ The Tower คุณได้ไพ่ <laughs> ตอง10เหรอไพ่หมายเลข10ของชาวธาตุน้ำขึ้น3ใบเลย10เหรียญ10 Major Wheel of Fortune แล้วก็10ถ้วยไพ่ Minor นะ ถ้ามองนะคะหมายเลข10เนี่ยมันคือความสมบูรณ์อยู่แล้วล่ะ นะคะยกเว้น10ดาบ10ดาบจะแปลว่าจบแบบสมบูรณ์ก็ได้แต่อันนี้แปลว่า ความสมบูรณ์แบบในแง่ของความสุขได้นะคะก็จะมองว่า หมายเลข10เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ Family ใช่ไหมล่ะคะเพราะฉะนั้น ไพ่9ไม้เท้าเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะเป็นลักษณะของ เนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังต่อสู้กับหมียักษ์ที่เหมือนมีคนเข้ามา เหมือนมีลักษณะของศัตรูอะไรแบบนี้เหมือนมีอุปสรรคนั่นแหละถ้าแปลความรักเนี่ยก็ต้องแปลในแง่ของ ชาวธาตุน้ำอาจจะเจออุปสรรคปัญหาอยู่นะคะมีมือที่3เป็นอุปสรรคปัญหาความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ลงตัวบางคนถึงขนาดบอกเลิกกันไปทั้งที่รักกันมานาน Wheel of Fortune น่ะก็มีแล้วอยู่ๆก็บอกเลิก นะคะแต่ท่านก็เหมือนยังรอเขาอยู่นะWheel of Fortune เป็นภาพดวงจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมฮะเหมือนท่านก็รอเขารอการกลับมาของเขาอยู่การจบการเลิกกันบางครั้งก็เหมือนเลิกกันแบบไม่ค่อยสวยเลิกกันแบบไม่ค่อยเข้าใจไม่ได้แบบเคลียร์ อะไรที่มันเข้าใจให้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้ยังค้างคาในใจนะ สำหรับชาวธาตุน้ำบางท่านมีปัญหาแบบนั้น นะคะ ก็รอดูนะคะว่าคนเนี้ยเขาจะกลับมาเคลียร์หรือ เขาจะยังไงต่อไปเพราะลึกๆอาจารย์มองเลยชาวธาตุน้ำยังรอเขาอยู่อย่างแน่นอนรอคนนี้แหละ เรามา ดูเขาบ้างล่ะเขาคิดยังไงเขาเป็นไพ่ The Star เขามาขอโทษค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยนั่งคุกเข่าเลยแต่อาจจะไม่ถึงขนาดนี้ก็ได้ไพ่ Star ถือเหยือกน้ำเป็นการเติมเต็มการขอโทษการปรับความเข้าใจนะ ตัวเขาเห็นไหมคะเขาขึ้นฝั่งละ เรือมาจอดเทียบท่าแล้วเรือกำลังออกไปแล้วคนคนนี้ชายคนนี้ขึ้นฝั่งมาละ คนรักของคุณมาถึงแล้วเห็นไหมเป็นไพ่ Strength เป็นภาพผู้หญิงกับสิงโต ก็จะได้เจอกันแหละทีนี้นะคะReturn เห็นไหมคะ Adjustment การประกาศที่ชัดเจนด้วย ว่า คุณคือหมายเลขหนึ่งคุณคือคนที่ใช่สำหรับผมสำหรับฉัน เขาจะบอกรักคุณ เขาจะขอโทษในสิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเสียใจ มันเป็นความผิดของเขาเองเนี่ยนั่งคุกเข่าเลย สรุปความสัมพันธ์ค่ะราชาดาบ3ดาบ Justice ราชินีดาบ ใบสุดท้ายLover ค่ะ สรุปความสัมพันธ์ก็ยุติปัญหาทั้งหมดทั้งปวงนั่นแหละค่ะ3ดาบความเข้าใจ อาจจะเข้าใจกันผิด นะ อาจจะมีการเข้าใจผิดแต่เขาต้องมาอธิบายเหตุและผล justice การบางครั้งเหมือนเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะหลักฐานให้คุณดูด้วยนะอาจจะมีภาพ มีข้อความมีอะไรมาแสดงทำให้คุณเกิดความมั่นใจแล้วรับรักเขาอะนะคะราชินีดาบนะคะ บางคนก็มีของขวัญของฝากมาให้ด้วยเห็นไหมคะในมือมีเหมือน เป็น ของขวัญของฝากก็ได้เหมือนเป็นพานอะไรสักอย่างนะLover เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้นอนอยู่แต่มีผู้ชายกำลังช่วยแบบดึงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่า happy ค่ะ คุณกับเขาก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นั่นเองนะคะก็จะเข้าใจอธิบายเหตุและผลกันนั่นแหละในสิ่งที่มันมีปัญหา เรามาดูดวงคนโสดบ้างคนโสดชาวธาตุน้ำเป็นยังไง คนโสด <laughs> ได้ไพ่สตาร์เหมือนกันเลย เด็กถือถ้วย1ดาบคนโสดธาตุน้ำ6ดาบ ขออีกใบค่ะ คนโสดนะอาจารย์มองว่าก็มีคนเข้ามาแต่คุณไม่แน่ใจนะ นะคะ1ดาบคือการเริ่มต้นใหม่เด็กถือถ้วยก็เหมือนกันเป็นการเริ่มต้นนะคะแต่คุณก็รู้สึกเหงาๆเศร้าๆนะคะไพ่สตาร์ ลึกๆก็อาจจะยังเหมือน ไม่แน่ใจอะไรหลายอย่างเห็นไหมคะไพ่7ดาบเป็นลักษณะการยืน คิดพินิจพิเคราะห์อะไรประมาณเนี้ยคิดเยอะๆเลยนะคะอาจจะเคยแบบผิดหวังเนาะ6ดาบก็ไม่อยากที่จะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะฉะนั้น ใครเข้ามาก็ตามก็ต้องการว่าเข้ามาตอนนี้มันจะต้อง เป็นคนที่ใช่เลยไม่ต้องการที่จะ ผิดหวังอีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะคนโสดธาตุน้ำเนี่ยแต่อาจารย์มองว่าคุยไปก่อนนะคะศึกษากันนานๆหน่อยก็แล้วกันมีคนเข้ามาแน่นอนอาจจะเป็นธาตุน้ำด้วยกันหรือธาตุลมก็ได้ นะคะอาจจะเป็นได้ทั้งราศีกุม ราศีเมถุน นะคะราศีตุลอย่างเงี้ยหรือแม้ก็กรกฎ นะคะพิจิกมีนเนี่ยเข้ามานะคะประมาณนี้ก็ดูกันไปนะคะ ขอคำแนะนำค่ะจากไพ่ฟังใจ ไพ่ฟังใจแนะนำความรักให้กับชาวธาตุน้ำว่ายังไง ดีวิลอย่าใกล้กันเลย แล้วก็เป็นไพ่1เหรียญ Eight of Pentacles สู่กลางใจเธอ ขอขยายด้วยไพ่ทารอตอีก2ใบนะคะของชุดนี้นะ ขอขยายอีก2ใบนะคะว่าแนะนำว่ายังไงนะคะเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่10เหรียญค่ะจากไพ่นะคะอาจารย์มองว่า คำว่าอย่าใกล้กันเลยเนี่ยเหมือนกับ Devil อ่ะเหมือนกังวลกลัวว่าการอยู่ใกล้กันจะทำให้ตัวเองใจอ่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะเป็นลักษณะของ การเข้าหาระหว่างหญิงกับชายเลยนะคะการกอดนะคะการกอดการ ประทับรอยจูบเลยนะอาจารย์มองเนี่ย <laughs> มันขนาดนั้นเลยเนี่ยในหน้าไพ่อ่ะ นะคะก็เหมือนกับว่าไพ่จะแนะนำว่า อย่าไปกลัวอะไรมากอย่ากลัวใจตัวเอง นะคะสู่กลางใจเธอคือเราสิจะต้องแบบความรักเนี่ยต้องเข้าถึงห้วงของ หัวใจเขาให้ได้มากกว่าต้องเอาชนะ นะคะอย่าไปกลัวกับการที่จะใกล้ชิดกันเพราะไม่มีไพ่เสียอาจารย์ต้องแปลอย่างนี้เลยนะคะ ที่จริงไพ่บอกให้เราเข้าถึงเขาเข้าไปถึงลึกๆของหัวใจเขาไปเลยนะคะ The Emperor ง้างเขาออกมาเลยไอ้ความอีโก้สูงของเขาเนี่ยอะไรเราอย่าไปท้อนะคะ10 เหรียญเราต้องตั้งใจจริงแล้วก็มุ่งมั่นเราจะเอาชนะใจเขาได้เป็นรูป เห็นไหมคะว่าเป็นรูปเขาเรียกว่า สร้อยแต่มีลูกกุญแจอยู่เป็นการไขความรักไขหีบเงินเนี่ยเปิดหีบเงินก็คือการเปิดใจเขาอ่ะเราต้องทำได้สิคะดอกทิวลิปสีแดง2ดอกวางอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการเปิดใจคนรักได้นะคะให้เราอ่ะเข้าถึง กลางหัวใจเขาเนี่ยสู่กลางใจเธอตามไพ่เลยนะคะประมาณนี้นะคะขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ